สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่ะเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับผมจริงๆมันก็เป็นเรื่องแบบเล็กน้อยมากเลยนะ แต่ว่า เอ่อมันก็อาจจะทำให้ส่งผลต่อการขับขี่ของเราได้นะครับ ไม่น่าเชื่อเลย เกือบจะต้องเสียเงินเป็นพันเป็นหมื่นซะละกับไอ้เรื่องเล็กๆแค่เนี้ยอ่าแต่จริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นหัวข้อนี้แล้วผมว่าน่าจะรู้แล้วล่ะว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผม อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรถผมนะ มาติดตามชมกันครับ อ่า เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาให้ดูเรื่องหนึ่งนะครับผม ผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ มันไม่ควรจะพลาดอะแต่มันก็พลาดนะ ซึ่งเอ่อบางทีมันอาจจะเกิดจากความที่ ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ชิ้นส่วนมันอาจจะไม่สมบูรณ์ เข้าเรื่องเลยดีกว่า เรื่องมันมีอยู่ว่าอย่างนี้ครับ คือรถผมเนี่ยอยู่ดีๆอ่ะ มันเหมือนก็เดินไม่ค่อย smooth เดินไม่ค่อยเต็มสูบ มันเหมือนกับว่าเสียงมันจะอ่าเรียกว่าไงนะ เสียงเหมือนพวกเอ่อรถแบบอารมณ์เหมือนพวกรถแบบโรตารี่เครื่องโรตารี่หรืออะไรเงี้ยเสียงมันจะไม่เต็มสูบ มันจะปบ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 อ่าเสียงมันจะประมาณอย่างนี้นะ ปุ๊บพอเราเร่งเครื่อง มันก็จะชัดเลยว่า เอ๊ะเร่งมันไป แต่ปรากฏว่ามันก็ว่า มัน มันก็ไม่ smooth อีกอ่ามันก็จะประมาณ พอเรากดคันเร่งมันจะประมาณนี้ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ลองทำการอ่ารื้อ หรือพวกคอยหรือพวกอ่า หัวเทียนออกมาดูมาตรวจสอบนะครับ ปรากฏว่าเออมันก็ไม่เป็นอะไร มันก็สมบูรณ์แบบ แล้วผมก็ประกอบกับ ตอนที่ประกอบกับเนี่ยผมมาเจออยู่อย่างหนึ่งว่า ทำไมมัน แปลกๆวะ ก็คือตรงนี้เดี๋ยวให้ดูนะ น็อตนะ คือหมุนเท่าไหร่ หมุนเท่าไหร่มันก็ไม่แน่น ดูอันนี้นะ ดูอันนี้ อ่ะอันนี้แน่นละอันนี้แบบ แน่นแน่นแบบแน่นมากละ พอมันหมุนไม่แน่นใช่ไหมอันนี้แน่นนะผมลองเขย่าให้ดู อ่าเนี่ยไม่ขยื่นแต่พออันที่ไม่แน่น เพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหม มันขยับได้ มันขยับได้ แปลว่า ต้นเหตุคือน็อตมันไม่แน่น มันเลยทำให้เหมือนกับว่าหัวเทียนคอยการจุดระเบิดมันไม่สมบูรณ์นะครับ ปัญหาแบบ เส้นผมบางภูเขามากเลยอ่ะไม่น่าเชื่อเนอะว่าแบบแค่น็อตตัวเดียวอ่ะมันทำให้รถแบบเราเข้าใจว่าเฮ้ยอุปกรณ์อะไรเราเสียเปล่าวะคอยเราเสียหรือเปล่า หัวเทียนเราเสียหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ย นึกไปถึงว่าเฮ้ยหัวฉีดเรามีปัญหาหรือเปล่าวะเพราะเราเพิ่งเปลี่ยนหัวฉีดมา แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ เพราะอะไรนะเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนน็อตตัวนี้ให้ดูนะ แล้วเดี๋ยวก็จะ ลองสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนๆฟังดูอีกรอบหนึ่งไม่แน่ใจว่า มันจะ เห็นความแตกต่างบ้างนะแต่ผมอะรู้เลยว่ามันเป็นเพราะน็อตตัวนี้เพราะผมลองมาละ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเราจะมาเอามันออกมาก่อนเพราะว่า น็อตตัวนี้ น่าจะเกลียวไม่ค่อยดีละมันไม่มันไม่สามารถล็อก อะไรได้เลย ออกมาแล้วนะครับอันนี้คือน็อตตัวเดิมนะ อันนี้น็อตอันใหม่ที่ไปลื้อๆมาจากในเครื่องนี่แหละเอามาใช้แทนก่อน ก็ ขนาดมันก็ เท่ากันนะมันอาจจะดูสั้นกว่าหน่อยแต่จริงๆหัวมันเตี้ยแต่จริงๆขนาดเกลียวมันเท่ากัน แต่ถ้าได้ดูออกมามันก็เกลียวมันก็ไม่ได้เสียนะแต่ทำไมมันไม่แน่นก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจอ่ะเดี๋ยวลองใส่อันนี้เข้าไปแทนดู เนี่ยพอมันพอมันไม่แน่นเห็นไหมมันก็ขยับได้ขยับได้มันเลยทำให้แบบเดินไม่เต็มสูบ อุ้ยเชี่ยเกือบไป ตกใจเลย โดนหลุดมือหลุดมือนี่งานงอกเลย เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน โอเคน็อตใหม่แน่นเลยอ่า อืมอ่า โอเคขยับได้ไหมอ่า อ่าแน่นเอียดเลยคราวนี้อ่ะ น่าจะไม่มีอะไรละ ก็เดี๋ยว ไปดูที่ว่า พอสตาร์ทแล้วลองเร่งเครื่องดูแล้วเสียงมันจะดีกว่าเดิมไหมอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูกัน ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าน็อตตัวเดียวเนี่ยเกือบทำให้เสียเงินเป็นพันเป็นหมื่นละ ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับบางทีอย่างที่ผมบอกคือมันอาจจะเป็นความผิดพลาดของตัวชิ้นส่วนเองนะมันไม่ได้เกี่ยวกับช่างหรืออะไรหรือช่างบางคนอาจจะ ไม่ค่อยละเอียดอันนี้ก็มันก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลละ แต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ยช่างทุกคนที่เขาซ่อมรถเนี่ยเขาก็จะมีความละเอียดอยู่ในตัวมีการตรวจสอบมีนู่นมีนี่นะนอกจากซวยจริงๆที่ไปเจอช่างแบบเออช่างชุยอะไรอย่างงี้นะครับผม ก็ลองดูแล้วกันเพราะบางทีเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยโอเคมันอาจจะขึ้นชื่อว่าเสียง่ายเสื่อมง่ายนู่นนี่นั่นแต่บางทีเราอาจจะต้องเช็ค ชิ้นส่วนที่เป็นองค์ประกอบของมันด้วยนะครับว่า มันมีความสมบูรณ์ไหมมันใช้ได้จริงหรือเปล่านะ คลิปนี้ก็เอามาให้ดูแล้วก็เอามาให้ เตือนเพื่อนๆกันนะครับผมบางทีแบบตัวชิ้นส่วนไอตัวอุปกรณ์เนี่ยมันไม่ได้เสียหายหรอกมันอยู่ที่ชิ้นส่วนของมันนี่แหละขันน็อตไม่แน่นบ้างน็อตเกลียวหวานบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ลองตรวจสอบดูเนี่ยเกือบไปละ เกือบนึกว่าต้องเข้าอู่นึกว่าต้องให้ยกมันดูชุดใหญ่ละมาเจอตัวต้นเหตุได้อย่างง่ายดายอย่างนี้ก็โอเค แต่แปลกนะตอนรื้อออกมาทีแรกอะเออมันมันไม่หวานนะเกลียวมันมันไม่รู้สึกว่ามัน เกลียวหวานนะเออสงสัยขันเข้าขันออกบ่อยก็เลย มีปัญหามั้งก็ลองดูเดี๋ยวผมจะไปซื้อน็อตแบบนี้มาเพิ่มอีกดีกว่ามาสแปร์ไว้เผื่อแบบ ตัวอื่นเกลียวมันรูดอีกโดยที่เราไม่รู้ตัวอ่ะ ฝากกันหน่อยเดี๋ยวไงมาดูสรุปกันอีกทีนึงครับ เป็นไงครับบ้างผมเรื่องราวในวันนี้เกือบไปแล้วใช่ไหมครับผมน็อตแค่ตัวเดียวอ่ะเกือบจะต้องทำให้เสียเงินเป็นพันเป็นหมื่นซะละโอ้โหนึกว่าจะต้องแบบเปลี่ยนคอยอีกรอบเปลี่ยนหัวเทียนกันอีกรอบเฮ้ยหัวเทียนอีกรอบไม่ไหวแล้วมั้ง รอบละ สองพัน กว่าบาท สองพัน กว่าบาทเนี่ยอ้วกเหมือนกันนะถูกไหม โอ้โห ผมก็นึกว่าเฮ้ยคิดเป็นหนักกว่านั้นเลยนึกว่าเฮ้ยหัวฉีดเราเริ่มมีปัญหาเปล่าวะเพราะหัวฉีดเราอ่ะเพิ่งผมเพิ่งเปลี่ยนมาใช่ไหมแล้วมันก็เป็นหัวฉีดมือสองเฮ้ยมันอาจจะไม่สมบูรณ์หรือเปล่าวะอันนี้เราก็ต้องแบบทำใจกันสักนิดใช่ไหมเพราะเราเน้นของมือสองใช้งานตลอดบางทีอุปกรณ์มันอาจจะไปเร็วกว่าที่เราคิดก็ได้ถูกไหมครับผม โชคดีที่เจอว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะน็อตนี่เองโอ้โหแบบ น็อตแค่ตัวเดียวแม่งไม่น่าเชื่อเลย เกือบโชคร้ายตรงที่ว่าไม่มีน็อต spare เปลี่ยนดีที่ไปแบบไปรื้อชิ้นส่วนมาจากในในเครื่องยนต์นี่แหละน็อตสีทองผมเป็นน็อตสแตนเลสใช่ไหมพวกน็อตมอเตอร์ไซค์แต่งอะไรพวกเนี้ย ดีที่ว่ามันมีหลายจุดเออมาเทียบความยาวแล้วเออเฮ้ยมันก็ใช้กันได้เว้ยอ่ะเอามาลองใส่ไปแทนก่อนแล้วกัน แต่เดี๋ยวคงไปซื้อ spare ไว้เพราะว่าดูแล้วคงหนาวๆร้อนๆอยู่เหมือนกันนะนะเกิดไม่รู้ว่าอีกสองตัวมันจะดีหรือเปล่าหรือตัวที่ใช้งานอยู่ไม่รู้วันใดวันหนึ่งขันเข้าขันออกบ่อยๆเนี่ย มันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะยังไงฝากเพื่อนๆลองตรวจสอบอุปกรณ์ไม่ใช่อุปกรณ์สิยังไงฝากเพื่อนๆลองเช็คชิ้นส่วนตรงนี้ดูแล้วกันนะครับว่าบางที ชิ้นส่วนบางอย่างหรืออุปกรณ์บางอย่างเนี่ยมันไม่ควรจะขยับได้ ถ้ามันขยับได้เนี่ยแปลว่ามันต้องมีอะไรเสียหรือมีอะไรแบบเสียหายนะครับผมมันมีส่งผลต่อการใช้งานของเรานะยังไงลองฝากดูกันหน่อยแล้วกันนะครับผมเอาเรื่องนี้ลงมาให้ดูเป็นอุทาหรณ์นะครับผมเอามาแบบ ให้ดูกันว่าเออบางทีแบบ สิ่งเล็กๆที่เราคาดไม่ถึงเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อการใช้รถของเราได้นะครับแล้วกันนะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ